พ่อคุณแม่นะคะที่มีปัญหาเรื่องลูกยังต้องอะไรได้ไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาเนี่ยยังพัฒนาไม่เต็มที่นะคะ คุณนกอยากจริงๆแล้วทุกๆบ้านเนี่ยน่าจะมีสิ่งที่ช่วยทำให้เขาขยับกล้ามเนื้อมือได้คล่องขึ้นนะคะ อาจจะเป็นง่ายๆก่อนเอาง่ายๆก่อนนะคะ ที่บีบง่ายๆก่อนเลยนะคะเป็นต้องเป็นรูปทรงนี้นะคะ แต่ที่คุณนกนำเป็นลับบี้เนี่ยเพราะว่ามันทำมันจะพอดีกับมือน้อง จะถนัดพอดีกับมือน้องนะคะ สิ่งที่ช่วยให้กับน้องเล็กนะคะ น้องเล็กเนี่ยจริงๆได้ตั้งแต่น้องที่แปดเดือนขึ้นไปยันถึงน้องสองขวบสามขวบก็ยังทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่คุณนกให้ฝึกเพราะว่าจะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมือ ให้น้องสามารถหยิบจับอะไรได้คล่องขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำหรือช้อนส้อม วิธีการทำคุณพ่อคุณแม่นั่งกับน้องนะคะ นั่งอยู่เป็นเพื่อนน้อง เพราะว่าบางทีเนี่ยน้องจะอาจรู้สึกเบื่อ ถ้าเขาจะต้องทำคนเดียวทุกๆวันนะคะ คุณพ่อคุณแม่นั่งเป็นเพื่อนน้อง คุณพ่อมีลูกหนึ่ง น้องมีลูกหนึ่งนะคะ แล้วเราก็บีบให้น้องดูก่อน ถ้าน้องมือน้องเล็กไปไม่สามารถบีบได้มือเดียวเหมือนคุณพ่อนะคะ เราให้น้องใช้สองมือนะคะ เพราะคุณนกสังเกตจากเด็กเล็กเนี่ยจะจะใหญ่เกินไป แต่ถ้าเขาใช้สองมือก็ยิ่งดี เขาบีบไปพร้อมกัน กล้ามเนื้อของเขาเนี่ยมัดเล็กของเขานะคะ จะยิ่งแน่นและแข็งแรง แล้วจะสร้างกล้ามเนื้อให้เขาเพิ่มมากขึ้น คราวนี้เขาจะหยิบจับอะไร หรือเขาจะทำอะไรเขาจะถนัดมือของก็จะไม่หลุดจากมือเขา เราทำทุกๆวันประมาณ ห้าถึงสิบ นาที หรือเราอาจจะเปิดเพลงเบาๆไปพร้อมกันด้วยนะคะ เพลงปกติที่คุณนกใช้เป็นประจำเนี่ยก็จะเป็นเพลงลมหายใจเข้า แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน เป็นช้าๆนะคะ เพื่อให้เขาเหมือนนั่งสมาธิไปด้วย ทำไปด้วย พร้อมๆกัน หรือเป็นเพลงอื่นก็ได้ แต่ไม่ใช่เพลงที่กระตุ้นและเราเขาจนเกินไป เป็นเพลงกระตุ้นที่เราเขาจนเกินไปทำให้เขารู้สึกสนุกแล้วเขาอยากจะลุกขึ้นไปเต้นมากกว่า แทนที่เขาจะนั่งทำตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นต้องเป็นเพลงที่เบาๆช้าๆนะคะะเขาจะได้ทำไปด้วย และคราวนี้คุณพ่อคุณแม่จะพบสิ่งที่พิเศษตรงที่ว่าแค่สิ่งเล็กๆแค่นี้ คุณพ่อคุณแม่จะพบเลยว่ามันวิเศษจริงๆทำไมลูกถึงได้เปลี่ยนไปได้เร็วถึงขนาดนี้นะคะ